ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะชาว Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามารีวิว Toyota Fortuner Legender รุ่นขับ 2 นะครับ 2.4 หรือเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Legender นั่นแหละนะครับ ราคาค่าตัว 1,564,000 บาทนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรที่แตกต่างจาก Fortuner ตัว Minor Change บ้างนะ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้น่าสวยพอสมควรเลยนะ แล้วก็คันที่ผมจะรีวิววันนี้ก็คือตัวสีแดงด้านหลังนี้นะครับ เป็นแดงดำ two-tone นั่นเองนะครับ ก่อนไปชมกันเนี่ยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม นะฮะวันนี้ชาว Cokey P เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ชมรอบคันนะฮะ Toyota Fortuner Legender ต้องบอกก่อนเลยว่าเฮ้ยช่วงก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เราไม่ได้ถ่ายไปให้ชมกันใช่ไหมวันนี้ผมเลยมาเก็บภายในงานมอเตอร์โชว์กันให้ชมนะฮะแล้วก็คันหน้าผมเนี่ยนะเป็นสีแดงด้วยบอกตรงๆว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์อะไรต่างๆ ที่มันแตกต่างจาก Fortuner รุ่นปกตินะครับอันนี้อาจจะมุมแคบนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่านี่คุณผู้ชม ชิดรั้วเลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์เนาะซึ่งเขาก็นำมาโชว์ 2 คันด้วยกันนะครับคันสีแดงและคันสีขาวเนาะซึ่ง บอกตรงว่าค่อนข้างแตกต่างจาก Fortuner พอสมควรเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ detail ภายนอกภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างจาก Fortuner แล้วก็สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวผมลองถอยตรงๆให้ดู นี่รุ่นนี้ นี่นะฮะ ตรงหน้าตรงๆจะประมาณนี้คุณผู้ชม นะหน้าตรงๆผมว่าค่อนข้างสวยเลย นะครับเสียงอาจจะมี ambient เข้ามาขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนดีไซน์ด้านหน้าก่อนละกันคุณผู้ชมนะฮะเรามาเริ่มกันที่ชุดโคมไฟหน้า รุ่นนี้นะครับชุดโคมไฟหน้าเนี่ยดีไซน์ประมาณนี้เลย นะไม่ว่าจะเป็นตัวชุดโคมไฟต่างๆ ที่ดีไซน์แตกต่างจาก Fortuner เลย แล้วก็ชิ้นตรงนี้นะครับคือไฟ Daytime Running Light เขา นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นริ้วๆอย่างนี้ แล้วก็ภายในจะมีโปรเจคเตอร์นะครับรวมไปถึงไฟเลี้ยวไฟสูงต่างๆ อยู่ในโคมเป็นแบบ LED เต็มระบบ นะฮะแล้วก็ความเป็นตัว Legender ก็คือกระจังด้านหน้าเขาดีไซน์ใหม่นะครับแบบนี้เลยเนี่ย นะครับเวลาบริเวณตรง ช่องดักอากาศตรงนี้จะเป็นลวดลายคล้ายๆแบบรังผึ้งนะครับแล้วคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นสีออกแนวแบบ glossy black นิดๆนะไม่ใช่ดำด้านนะนี่คือดำเงาเลยนะครับในส่วนของโลโก้ยังเป็นปกติแบบนี้ นะครับแล้วก็ ถัดลงมาด้านล่างคุณผู้ชมตรงนี้ไฟตัดหมอกนี่มีมาให้เนาะมีไฟตัดหมอกมาให้รวมไปถึงรุ่นนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม ติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างครบครัน แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้คือไฟเลี้ยว นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ นะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูดีกว่าพอดีรถเขาเปิดได้นะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะบางทีแค่บอกเฉยๆผมว่าคนน่าจะไม่ค่อยเข้าใจกัน นี่นะครับสิ่งแรกเลยคือ ฝาครอบกระจกมองข้าง LED นะครับเรามาดูไฟหน้ากันดีกว่า นี่อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมด้านหน้าเขาไม่ว่าจะเป็นตัว ชุดโคมไฟหน้านะครับตัวไฟหรี่จะเป็นริ้วๆอย่างนี้เลยค่อนข้างสวยนะแล้วก็นี่ ครับไฟเลี้ยวเป็น sequential ด้วย Fortuner ติดตั้ง sequential มาให้แล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมลองถอยแบบตรงๆให้ดู นี่พอเปิดหน้าเต็มประมาณนี้นะดุนะผมว่า มุมมองส่วนตัวผมว่าดุเลยแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังจะได้ปิดไฟเขาทีเดียว นะด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวที่เป็น sequential เนี่ยมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ชุดโคมไฟท้ายตรงเนี้ยจะดีไซน์แนวเดียวกันกับ Fortuner ตัว Minor Change นั่นเองนะเดี๋ยวผมลองถอยตรงๆให้ดูคุณผู้ชม นี่เห็นปะ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยกระจังหน้าเราดูกันเกือบหมดแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆแล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีตัว กล้องมองรอบคันมาให้ด้วยนะครับก็จะติดตั้งบริเวณด้านล่างตรงนี้เลย นะฮะรวมไปถึงช่องดักอากาศด้านล่างก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้ ดูดีนะมุมมองส่วนตัวผมว่าดูดีเลยแล้วก็คิ้วตรงนี้ยังเป็นพลาสติกนะครับสีออกแนวแบบเงินด้านๆนะฮะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับพวก กันแคร้งต่างๆก็มีติดตั้งมาให้ตามแบบฉบับรถยกสูงตามแบบฉบับรถอเนกประสงค์นั่นเองนะครับชิ้นตรงนี้เป็น piano black นะเป็นแบบ glossy black สีดำเงาๆโดยรวมผมมองว่าหน้าดุมากแล้วก็หน้าเขาแตกต่างจาก Fortuner พอสมควรเลยผมมองว่าสวยหน้าคล้ายๆพวก Harrier หน้าคล้ายๆพวก Toyota ยุคใหม่ๆนะครับเรามากันต่อในส่วนของสีตัวถังอันนี้เป็นสีแบบ two-tone ดำแดงล้อเนี่ยลวดลายจะประมาณนี้คุณผู้ชม นะครับเป็นล้อแบบ two-tone diamond cut ออกแนวแบบ เทาๆเงินๆหน่อยนะครับรัดด้วยยาง 26550 R20 ล้อขนาด 20 มีมาให้เลยนะครับแล้วก็ คุณสังเกตไหมว่าสปริงโช้คด้านหน้าเนี่ยสีแดงด้วย นะเดี๋ยวลองขับแล้วจะมาถ่ายรีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้รถเขายังไม่ส่งมอบนะเขาจะเริ่มส่งมอบสิงหานุ่น นะครับในส่วนของขอบชายข้างๆนี้ก็จะเป็นแบบสี ดำด้าน นะแต่ไม่ใหญ่มากนะคุณผู้ชมไม่ใหญ่มากนะครับรอบคันเลยรวมไปถึงบันไดข้างก็เป็นพลาสติกสีดำด้านเหมือนกัน เป็นพลาสติกนะแต่ผมมองว่าก็ค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับเขายึดกับตัวรถเลย ประมาณนี้ นะครับในส่วนของฝาครอบกระจกมองข้างเมื่อกี้พาไปดูแล้วนะครับเป็นสีดำผสมกับแดงแล้วก็มีกล้องมองรอบคันมาให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED ด้วยเนาะแล้วก็เนี่ยมันไม่ใช่ดำที่แบบว่าดำด้านๆนะมันเป็นดำที่มีแบบ glossy ด้วย นะครับในส่วนด้านบนมี rack หลังคามาให้นะฮะรุ่นนี้มี rack หลังคามาให้ด้วยนะครับค่อนข้างครบครันเลยทีเดียว นะเดี๋ยวผมลองถอยตรงๆให้ดูด้านข้างแล้วกันสีแดงสวยนะคุณผู้ชมเอาจริงดูดิ เนี่ยคุณมาชมกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะครับเขาอยู่ที่บูธโตโยต้านะถ้าเกิดมานี่ก็ รีบนิดนึงแล้วกันเพราะว่าคนค่อนข้างให้ความสนใจเยอะเพราะว่ามีทั้ง Legender มีทั้ง Corolla Cross มีทั้ง Revo ตัวใหม่นะครับบูธค่อนข้างแน่นนะครับในส่วนของระบบเบรกรุ่นนี้ก็เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วด้วยนี่ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็นี่เอกลักษณ์ความเป็น Toyota Fortuner นะครับกระจกตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับคิ้วต่างๆก็จะเป็นลวดลายที่เป็นแบบโครเมียมเนาะแล้วก็มือจับเปิดประตูก็เป็นแบบ keyless นะคุณสามารถล็อกปลดล็อกได้จากตรงนี้เลยตามที่เข้าใจกันนะครับประตูหลังประมาณนี้เส้นสายประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเมื่อกี้เปิดไฟให้ดูแล้วไงรอบหนึ่งอันนี้เราจะมาพาชมอีกครั้ง นี่ด้านท้ายประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะมีเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin มาให้นะครับรวมไปถึงสปอยเลอร์ที่เป็นแบบติดตั้งมาจากโรงงานนี้เลย นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับไล่ฝ้าใบปัดน้ำฝนมีมาให้ขอบที่เป็นแบบโครเมียมก็มีมาให้แล้วก็ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือชิ้นตรงเนี้ย จะเป็นสีดำ glossy black สวยนะเอาจริงนะสวยนะแล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เลยแบชนะครับ Legender นี่นะ รุ่นนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วยมาให้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นกล้อง 360 องศา นี่ด้านหลังตรงๆประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าอันนี้เป็นออปชั่นมาตรฐานของ Fortuner อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟทับทิมจะอยู่ตรงนี้นะครับชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติก นี่ขึ้นรูปแบบนี้มาเลยนะ ก็เพิ่มให้รถยนต์เนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดด้วยกันด้านหน้า 2 เนาะ ชิ้นตรงนี้จะเป็นสี glossy black นะครับแล้วก็ท่อเนี่ยปลายท่อเป็นสแตนเลสด้วยเขียน Fortuner นี่รุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็ตช่วงล่างนะครับทำให้รถยนต์เนี่ยเขาบอกว่า ขับขี่และประดุจ SUV หรูนะซึ่งเดี๋ยวถ้าผมได้คิวทดสอบจะมา POV ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของยางอะไหล่จะอยู่ด้านหลัง ติดข้างนอกแบบนี้ก็อันตรายนิดนึงเนาะ นี่ หลักๆโดยรวมจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมว่าสวยไหมมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย นะผมว่าหน้าเขาสวยมากเอาจริงผมว่าหน้าสวยเลย นี่ดูหน้าเขาสิ นี่ นะครับในส่วนของภายในมีการปรับเหมือนกันคุณผู้ชม ภายในนี่ก็จะเป็นเอาจริงๆคือพื้นฐานก็คือ Fortuner นั่นแหละแต่เขามีการตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาพอสมควร นะฮะด้วยการตกแต่งที่เป็นทริมแดงนะครับเบาะนั่งที่เป็นแบบเนี้ยสีดำแดงเหมือนกัน เนาะ ค่อนข้างดีเลย นะครับเดี๋ยวผมลอง พูดถึงสเปคให้ฟังกันละกันนะครับ ในส่วนภายในคุณผู้ชม นะฮะภายในเนี่ย หน้าจอเรืองแสง TFT ขนาด 4.2 นิ้วนะพอดีไม่มีกุญแจก็เลยเปิดให้ดูไม่ได้นะครับแต่ดีไซน์เป็นแบบโตโยต้ายุคใหม่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มอะไรต่างๆแต่ก็ยังมีพื้นฐานที่เป็นแบบสีฟ้าตามแบบฉบับโตโยต้าเนอะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้นี่ครับอันนี้ตัดแสงออโต้เนาะ รวมไปถึงรุ่นนี้มี Ambient Light มาให้ด้วยมี Paddle Shift มาให้ด้วยแล้วก็จอตรงกลางทัชสกรีน 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งหมดประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าแล้วก็เบาะนั่งนะครับคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเลย นี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูดีไซน์ อีกครั้งหนึ่งเบาะนั่งเดิน stitching สีแดงนะครับรวมไปถึงเนี่ยขอบต่างๆก็จะเป็นแบบ แดงแดงแดงออกแดงแดงแบบเข้มๆหน่อยนะแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะฮะ นี่ในส่วนแผงประตูคุณผู้ชม แผงประตูชิ้นด้านบนเป็นพลาสติกขึ้นรูปอันนี้คือพลาสติกขึ้นรูปแข็งๆนะ แล้วก็ชิ้นตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะเป็นพลาสติกแหละแต่ทำลวดลายเป็นโครเมียมแล้วตรงนี้คือ ambient light ตอนกลางคืนจะสวยมากคุณผู้ชม นะชิ้นตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ TPU สีแดงเนาะแล้วก็ มือจับนะครับที่เท้าแขนตรงนี้ก็เป็นหนังสังเคราะห์สีดำเดินตะเข็บแดง นี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของกระจกนะครับลงไฟฟ้าออโต้4บานเลย นะครับอันนี้ที่ปรับกระจกนะกระจกมองข้างแล้วก็มือจับตรงนี้ก็เป็นพลาสติกสีโครเมียมนั่นแหละในส่วนของรุ่นนี้มีลำโพงที่เป็น tweeter ด้วย นี่ tweeter อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ลำโพงเบ้าลำโพงจะอยู่ตรงนี้ในส่วนของที่วางแก้วนะครับก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะต้องบอกก่อนไม่ได้ใหญ่มากน่าจะวางแบบน้ำขวดละ10 บาทได้1ขวด เนาะประตูประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งข้างในให้ดูนะครับ ขออนุญาตถอยนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ถ่ายกันแบบมุมมองชัดเจนนะฮะคุณผู้ชม Cokey P ทุกท่านอย่างที่บอกแหละว่าจอขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะมาตรวัดดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับเป็นแบบ TFT 4.2 นิ้วซึ่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นจอดิจิตอลที่แสดงข้อมูลการขับขี่ของรถยนต์นะครับเนี่ยเปิดได้ปะไม่ได้พอดีไม่มีกุญแจนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายนะมาตรวัดวัดรอบด้านขวาคือความเร็วนะครับแล้วก็เข็มหม้อน้ำเนี่ยอยู่ด้านซ้ายด้านขวาคือเข็มของมาตรวัดน้ำมันนะครับจอตรงกลางเนี่ยก็บอกหมดแหละ trip A trip B การขับขี่ต่างๆโหมดรถนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดประตูต่างๆจะเป็นกราฟิกแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ 4.2 นิ้ว TFT นะในส่วนของแผงแดชบอร์ดคุณผู้ชม แผงแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปด้านบน นี่ขอให้ดูเลยนะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างอันนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner แล้วก็ Revo ตัวใหม่ก็คือเปิดขึ้นมาจะเป็น box เก็บของเหมือนกันและก็มีช่องปล่อยลมแอร์นะครับสามารถวางเครื่องดื่มสามารถวางอะไรเย็นๆได้นะครับก็ดีนะอันนี้ผมว่าแนวคิดเขาดีอันนี้เป็นหนังสังเคราะห์เดิน stitching สีแดงนะครับด้านล่างก็เปิดได้ด้วยนะเปิดได้2 step เลยแบบนี้ เก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับด้านล่างก็เป็นเก๊ะเก็บของแต่เป็นพลาสติกขึ้นรูป นะประมาณนี้ในส่วนของเสาตรงเนี้ยยังคงเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่นะครับนี่ยังคงเอกลักษณ์ Fortuner อยู่ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ก็เป็นนะครับรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นเสาอย่างนี้เหมือนเดิมแต่รุ่นนี้จะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำสลับแดงเดิน stitching สีแดงด้วยนะครับดูสปอร์ตดี นะฮะในส่วนของไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงกลางตรงนี้ อันนี้คือนาฬิกาที่เป็นแบบฟอนต์สีฟ้ายังคงอยู่นะคุณผู้ชม ก็คือใช้ยังไงอย่างนั้นนะพูดตรงๆ ถ้าพูดตรงๆถามผมผมว่าไม่ค่อยสวยดูแบบโบราณไปนิดนึงแต่เขาก็ยังติดตั้งอยู่นะถัดลงมาตรงนี้ระบบปรับอากาศนะครับเป็นแบบออโต้ด้วยนะแล้วก็คุณสามารถเปิดปิดแอร์ตอนหลังได้ด้วยจากตรงนี้นะครับ เนี่ยพวกเครื่องต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบ piano black ทั้งหมดนะครับเป็นแบบเงาๆดูดีนะ แล้วผิวสัมผัสก็ดูค่อนข้างดีเลย แล้วก็เช่นเคยฟอนต์สีฟ้า นะฮะในส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมี power outlet มาให้ 1 จุด มีช่องวางของเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้มีตัว wireless charge มาให้แล้ว อันนี้มีมาให้สักที มีประโยชน์นะครับ เพราะ สมาร์ทโฟนสมัยนี้สามารถใช้งานได้หมดแล้วนะครับถัดลงมาในส่วนของคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นลวดลายประมาณไม้เคลือบนะครับ สีออกเงาๆ แล้วก็พอเปิดขึ้นมา จะเป็นช่องวางแก้ว 2 จุดนะฮะ แล้วก็ถอยลงมานะครับในส่วนเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สเต็ปก็เป็นตามแบบฉบับของโตโยต้าเลยนะครับ เป็นแบบขั้นบันไดดูง่ายๆ ถัดลงมาตรงนี้นะครับ เบรกมือเป็นแบบอย่างนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะ เป็นหนังเดิน stitching สีแดง แล้วก็ปุ่ม Eco Mode นะฮะ Power Mode อยู่ตรงนี้ อันนี้ Traction Control นะในส่วนของพวงมาลัยมากันต่อดีกว่า นะ hood คุณผู้ชม hood ตรงนี้ดูดีนิดนึง เป็นหนังสังเคราะห์เดิน stitching สีแดงนะจะมีแค่ตรง hood นะ ตรงนี้พลาสติก อันนี้มาเป็น hood นะครับ แล้วก็หน้าจอบอกไปแล้ว อันนี้พวงมาลัย พวงมาลัยนะครับ3ก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดเนาะ และด้านบนก็จะเป็นลวดลายเดียวกันกับตัวคอนโซลกลางนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้นะครับ ซ้ายขวาบวกลบ ด้านซ้ายของ multifunction นี่ก็ควบคุมเครื่องเสียงเปลี่ยนเพลงโหมดต่างๆนะครับบลูทูธในส่วนด้านขวาก็คือการควบคุมจอ นะจอตรงเนี้ยนะการแสดงผลไม่ว่าจะเป็นการ back กลับอะไรต่างๆนะแล้วก็ตัวนี้นะฮะมี Cruise Control มาให้นะแต่จะไม่แปรผันตามคันข้างหน้านะครับคันนี้ไม่มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับเป็นล็อกความเร็วเฉยๆ น่าเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาไม่มีตัว Toyota Safety Sense เพราะว่าเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับตัว ขับ 2 2.4 นะครับก็เป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวท็อปนี่แหละราคาค่าตัว 1,564,000 บาทเนาะดีไซน์ก็จะประมาณนี้ค่อนข้างครบครันแหละแต่ออปชันก็ไม่ได้เยอะเท่าตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่า Toyota Fortuner Legender เนี่ยเขาทำตลาดด้วยกันนะครับ4รุ่นย่อยนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,564,000 บาท หรือคันนี้ก็คือตัวเริ่มต้นของ Legender นั่นเอง แล้วก็ตัวท็อปสุด 1,839,000 บาท อันนั้นจะมี Toyota Safety Sense จะมีระบบต่างๆที่ครบครันมากกว่านี้นะครับ อันนี้เราพามาชมรุ่นเริ่มต้นของ Toyota Fortuner Legender เนาะในส่วนด้านบนคุณผู้ชม มีช่องเก็บแว่นมาให้นะครับ มีช่องเก็บแว่นมาให้ด้วยเนาะ แล้วก็ไฟเนี่ยเป็นแบบ LED สีขาว ไปดูดีนี้ นะครับ แล้วก็แผงบังแดดนะมีไฟมาให้ นะครับแผงบังแดดมีไฟมาให้ คนขับมีไหม คนขับก็มีนะครับ คนขับก็มีไฟมาให้เหมือนกัน ราวจับอะไรต่างๆ มีมาให้รอบด้านเลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของ ที่เท้าแขนตรงนี้กันต่อดีกว่าคุณผู้ชม ที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์เดิน stitching สีแดงเหมือนกันนะครับ เปิดขึ้นมา นะครับมีอะไรไหมเปิดขึ้นมาผมล้วงก่อนไม่มีอะไรเป็น box เก็บของเฉยๆ เนาะไม่ได้มี power outlet มาให้เพราะว่าด้านหลังเขามีตัว USB นะครับ 2.1A 2 จุดมาให้แล้วเดี๋ยวพาไปชมในลำดับถัดไปนะครับด้านหน้าโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกแหละว่าเขาคือตัวเริ่มต้นของ Fortuner Legender นะครับอาจจะไม่ได้ครบมากเนาะ ถ้าอยากได้ครบคุณต้องไปตัวท็อปจริงๆ1.8 ล้านเนาะอันนี้ก็คือ1,564,000 บาทนะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารตอน 2 กันต่อ นี่ต้องบอกก่อนนะว่าแค่ตัวเริ่มต้นนะ1.5 ล้านคุณก็ได้ของค่อนข้างเยอะแหละ นะในส่วนแผงประตูด้านหลังคุณผู้ชมพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันแล้วก็เอกลักษณ์ Fortuner แบช Fortuner ตรงนี้นะครับมือจับมือเท้าต่างๆเป็นหนังสังเคราะห์สีดำสลับแดงทั้งหมดกระจกลงออโต้ไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ เบาะตอน2เนี่ย ก็เหมือนดีไซน์ด้านหน้า นะครับคือเป็นหนังสลับสีแดงซึ่งเป็นแดงแบบเข้มๆแล้วก็เดิน stitching สีแดงด้วย นะครับประมาณนี้เนาะ ด้านหลังมีอะไรบ้างมาขึ้นมาดูอันนี้มีลืมบอกไปนะครับมีตัว นี่บันไดด้วยเขียนมีบันไดด้วยเขียน Legender นะครับเราไปดูภายในกันต่อ นะครับอันนี้ผมถอยมา นิดนึงนะต้องบอกก่อน เพราะว่าเมื่อกี้กล้องถ่ายไม่เห็น นะเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งเบาะตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามันใช้งานจริงอันนี้คือผมถอยมาเยอะบอกตรงๆนะในส่วนของแผงแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยนะครับในมุมมองของด้านหลังจะประมาณนี้ ก็ค่อนข้างดูดีคือเหมือนรุ่นเก่าแหละไม่ได้ปรับอะไรมากแต่เขาแค่มีการเพิ่มเติมสีสันให้มันดูสดใหม่แล้วก็ด้านหลังคุณผู้ชม จะมีตัวไฟส่องแผนที่มาให้ตรงนี้นะครับเปิดปิดได้เนาะเป็นแบบ LED ด้วยแล้วก็มีปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศหรือแอร์นั่นแหละนะกดออโต้ก็ได้กดแรงลมแอร์เองก็ได้แล้วก็ช่องแอร์ก็อยู่บนเพดานอย่างนี้ในส่วนด้านหลังอย่างที่บอกนะครับว่าเขามีมาเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับนี้ก็คือช่อง USB 2.1A 2 ช่องนะฮะแล้วก็จะมีตัว power outlet ตรงนี้มาให้อีก 1 จุด รวมไปถึงหลังเบาะเนี่ยเขามีตะขอเกี่ยวมาให้ด้วยนะนี่รองรับได้4กิโล นะครับก็ไว้ห้อยถุงกงถุงแกงแล้วแต่ เนาะ เดี๋ยวผมลองนั่งตรงนี้ให้ดู เพราะว่าเบาะตอนหน้าฝั่งคนขับเนี่ย นะครับค่อนข้างถอยมาเยอะเมื่อกี้ผมลองไอ้นี่ไงผมลองถอยมาจะได้ถ่ายแบบชัดเจนในส่วนของห้องโดยสารตอน 2 ก็ยังคงนั่งสบายเหมือนเดิมเลยนะความเป็น PPV 7 ที่นั่งแล้วก็ Fortuner เนี่ยเขาโด่งดังมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการนั่งที่สะดวกสบายรุ่นนี้ก็เป็น Legender ด้วยคือหน้าเขาแปลกนะครับหน้าเขาสดใหม่เขาเหมือนโตโยต้ายุคใหม่ๆซึ่งผมมองส่วนตัวผมว่าสวยเบาะด้านหลังเนี่ยอันนี้มีการปรับเอนได้ด้วย นี่ในส่วนของการโดยสารก็จะประมาณนี้ ระยะเอนอะไรต่างๆผมว่ากำลังดีเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบสบายเบาะเขาดีไซน์มาดีพอสมควรนุ่มนวลเลยเอกลักษณ์ของ Fortuner คือเขามีเบาะ3แถวนะครับอันนี้ก็นั่งได้จริงนะซึ่งผมลองไปนั่งดูแล้วก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากมายนักแต่มันนั่งได้และด้านหลังมีอะไรมาให้บ้างด้านหลังก็จะมีพวกราวจับมีช่องแอร์นะครับเขามีแอร์บนเพดานมาให้ด้วยนะรวมไปถึงช่องวางแก้วต่างๆมีมาให้ครบคันเลยเนาะประมาณนี้ เบาะผู้โดยสารตอนหน้านี่ประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกแหละว่าอันนี้คือตัวเริ่มต้นของ Legender นะครับออปชันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนัก แต่ก็เป็น ผมว่าเป็นรุ่นที่คนน่าจะเล่นกันเยอะเพราะราคาไม่แรงมาก แล้วก็คุณได้ Fortuner ที่หน้าตาใหม่นะครับสเปคประมาณนี้เลยคุณไป pause ดูเอา ผมอ่านไฮไลท์ให้ละกันกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ชุดแต่งกันชนหน้ารอบคันนะครับไฟหน้า Full LED Projector Daylight นะครับไฟหลัง LED Light Guide มีมาให้นะครับเบาะนั่งปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยอย่างที่บอกแหละว่าครบมากนะครับจอกลาง 4.2 นิ้ว TFT นะครับแล้วก็จอ Entertainment ตรงกลาง 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับระบบ T-Connect ต่างๆ มีมาให้ แล้วก็รุ่นนี้มี Airbag มาให้ 7 ลูกด้วยกัน นะผมมองว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว คุณผู้ชมมาชมคันจริงก็ได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับก็จะจัดอยู่เนาะ หลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว All New Toyota Fortuner รุ่น Legender นะครับราคาค่าตัว 1,564,000 บาท ซึ่งเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็การส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มส่งมอบเดือนสิงหาคมนี้นะครับอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Toyota Fortuner Legender นะครับเป็นรุ่นขับ 2 นั่นแหละนะครับหลักๆ โดยรวมก็น่าสนใจขนาดไหนมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมคิดว่าสวยไหมนะครับสำหรับผมผมมองว่าหน้าตาเขาใหม่ดี แล้วก็เป็นโตโยต้ายุคใหม่ๆ ผมมองว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ